มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมหญิงสาวคนหนึ่งเธอไปถือป้ายอยู่ในการชุมนุมเมื่อวันที่2 ธันวาที่ตรง5แยกลาดพร้าวโดยข้อความในป้ายเนี่ยเขียนว่าช่วยหนูด้วยหนูโดนรุมโทรม7 ต่อ 1กักขังหน่วงเหนี่ยว5 คืน 5 วันรู้ตัวคนร้ายแต่คดีเงียบขอพื้นที่ความเป็นธรรมหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นป้ายนี้นะคะแล้วผู้หญิงท่านนี้เนี่ยก็คือเอาถุงพลาสติกเนี่ยมาคลุมที่ศีรษะ ต่อมาก็มีความเคลื่อนไหวอยู่ในทวิตเตอร์ค่ะระบุว่าขอความช่วยเหลือไปทุกทางแล้วแต่ไม่มีใครมาสนใจเลยมีแต่คนซ้ำเติมอาจจะไม่ได้ดังอาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงเงินทองแต่ก็เป็นคน และก็เล่าเหตุการณ์นะคะว่าโดนรุมโทรมอย่างไรไม่ได้ใส่ถุงยางด้วยโดนทำร้ายร่างกายโดนตบโดนตีโดนจิกหัวแล้วก็ไปแจ้งกับมูลนิธิปวีนาแล้วตอนนี้ไม่กล้าบอกครอบครัวคนที่รู้มีแค่แฟนนอนไม่หลับทุกวัน นักข่าวของเราก็เลยถามไปที่มูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีถึงกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ โดยทางมูลนิธิก็บอกนะคะว่าหญิงคนนี้อายุ 20 ร้องทุกข์มาที่มูลนิธิจริงเมื่อ 1 ธันวาคมที่ผ่านมามูลนิธิได้เชิญมาถามข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วแล้วก็ประสานไปยังตำรวจโรงพักบางกรวยนนทบุรีเพื่อดำเนินการแล้วโดยเหตุการณ์เนี่ยเกิด 18 พฤศจิกายนหญิงสาวคนนี้อ้างว่าเธอไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วชายคนนี้ติดต่อว่าจ้างให้ไปถ่ายภาพนิ่งที่โรงแรมม่านรูดที่กรุงเทพตอนประมาณ 5 ทุ่มแล้วหลังจากนั้นโดนช่างภาพข่มขืนจนถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนค่ะ วันที่ 20 ตอนเช้าออกมาจากโรงแรมก็มีชายช่างภาพเดินออกมาด้วยและวันนั้นยังไม่ได้ไปแจ้งความนะคะจนกระทั่งเรื่องราวมันผ่านมาเนี่ยค่ะเธอก็มาโพสต์ข้อความเขียนถือป้ายแล้วก็ไปขอความเป็นธรรมในพื้นที่ชุมนุมทางการเมืองที่5แยกลาดพร้าว
ครับเอา